ทำไมยิ่งทุ่มเทยิ่งถูกมองข้าม คุณเคยไหมคะ ยิ่งรักยิ่งทุ่มเท แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความห่างเหิน ลองหยุดวิ่งตามนะคะ แล้วกลับมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นด้วยเทคนิคเหล่านี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ หยุดวิ่งตามสักพักหนึ่งค่ะ เพราะเมื่อไรก็ตามนะคะ ยิ่งเราวิ่งเข้าหา สมองของเขาจะรู้สึกเหมือนถูกกดดันค่ะ และจะยิ่งวิ่งหนีออกไป และข้อที่สองนะคะ กลับมาสนใจหัวใจของตัวเราเอง ลองให้เวลากับสิ่งที่ทำให้คุณยิ้มทุกวันได้จริงๆดูสิคะ ถึงแม้ว่าวันนั้นจะเป็นวันที่ไม่มีเขาอยู่ตรงหน้า คุณรู้ไหมคะว่าเสน่ห์ของคุณนะคะจะกลับมาแบบอัตโนมัติเลย และข้อที่สามนะคะ สร้างภาพใหม่ในแบบที่เขาไม่เคยเห็นค่ะ ลองเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนกิจวัตร หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกภูมิใจ แล้วปล่อยให้เขาเห็นคุณในเวอร์ชั่นใหม่ที่น่าหลงใหลมากกว่าเดิมดูสิคะ เพราะรักแท้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่เราเนี่ยไปวิ่งไล่ตามใครนะคะ แต่มันเกิดจากการที่เขาเนี่ยกลัวที่จะเสียเราไปต่างหากค่ะ จงเริ่มปลุกพลังของตัวเองในวันนี้ค่ะ แล้วคุณจะเห็นว่าความรักสามารถที่จะเปลี่ยนเกมได้เสมอค่ะ